สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับมีทั้งฟุตบอลทีมชาติแล้วก็บอลสโมสรนะครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครับอุ่นเครื่องทีมชาติไซปรัสจะเปิดบ้านเจอกับเซอร์เบียนะครับไซปรัสเนี่ยอกหักไม่ได้ไปยูโรนะครับเกมล่าสุดอุ่นเครื่องเสมอลัตเวียมา หนึ่งหนึ่ง ตัวหลักๆมีกีกอลิสคอตานอสจากซาแลนิตาน่านะครับกองหน้าไอออนิสพิตาจาก เอ ไอ เค จับคู่กับอันโดนิกอสคาคูลิสกองหน้าตัวเก่งนะครับเจอกับเซอร์เบียก็คว้าตั๋วไปยูโรได้นะครับแต่ว่าอุ่นเครื่องเกมล่าสุดแพ้รัสเซียมาเละศูนย์ต่อสี่นะครับดาวดังชุดนี้ก็เซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิดลูก้าโยวิชดูซานทาดิชกองหน้าอเล็กซานดรามิโตรวิชนะครับผลล่าสุดที่เจอกันคืออุ่นเครื่อง สองพันสิบหก เซอร์เบียเบียดชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมเขามองเซอร์เบียบุกมาเป็นต่อเยอะมากนะครับเอาง่ายๆเล่นในบ้านไซปรัสก็น่าจะมีเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับการที่เซอร์เบียจะบุกมายิงขาดสองลูกคือผมมองว่าไม่ง่ายเหมือนกันนะครับเกมแบบนี้วัดใจไซปรัสในบ้านแพ้เต็มที่ประตูเดียวไม่เกินนี้ครับคู่ต่อมาเวลาตีหนึ่งตรงนะครับไปดูสวีเดนครับจะเปิดบ้านเจอกับแอลเบเนียสวีเดนเนี่ยก็ไม่ได้ตั๋วไปยูโรนะครับเกมล่าสุดอุ่นเครื่องแพ้โปรตุเกสมาสองต่อห้าดาวดังชุดนี้ก็วิกเตอร์ลินเดเลิฟแอนโทนีอีลังกาเดยันครูเซฟสกี้กองหน้าเลสซานเดอร์อีซักเจอกับแอลเบเนียแม่เป็นแชมป์กลุ่ม E ได้ไปยูโรรอบสุดท้ายนะครับแต่ว่าอุ่นเครื่องเกมล่าสุดแพ้ชิลีมา ศูนย์สาม ครับดาวดังชุดนี้ก็เนดิมบารามีจากซาซูโรนะครับมียาเซียอาซานีกองหน้าจากกวางจูในเคลีกเกาหลีใต้แล้วก็เล่นคู่กับอัลมาโรโบย่ากองหน้าจากฟูลัมนะครับผลล่าสุดที่เจอกันคือบอลโลก สองพันสิบ รอบคัดเลือกตอนนั้นสวีเดนเปิดบ้านชนะ สี่หนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมสวีเดนเป็นต่อแน่นะครับเอาง่ายๆน่าสนใจครับว่าแอลเบเนียจะเน้นแค่ไหนกับเกมอุ่นเครื่องแบบนี้ครับในขณะที่สวีเดนเล่นในบ้านที่โซน่ายังดูมีภาษีมากกว่านะครับชอบที่สวีเดนครับมีโอกาสสูงจะเปิดบ้านเบียดชนะได้อย่างน้อยหนึ่งประตูในคืนนี้ครับปิดท้ายที่เวลาตีสองสี่สิบห้าไปที่ฟุตบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับเบรอันดับแปดจะเปิดบ้านเจอกับลองฟอร์ดทาวน์ทีมบ๊วยครับเบรมีสี่แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเวกฟอร์ดมาสามต่อสี่นะครับสามนารุมีคัลลัมทอมสันเชมกริฟฟินกองหน้าเป็นคริสเตียนมาเกรูซันครับเจอกับลองฟอร์ดทีมบ๊วยมีแต้มเดียวเกมล่าสุดบุกเสมอแอตโลนมา สามสาม นะครับมีอดัมวิสกี้คริสไลออนกับคาวแชมเบอร์เป็นสามแนวรุกฤดูกาลที่แล้วเจอกันปรากฏว่าลองฟอร์ดบุกชนะ สี่สอง บ้านลองฟอร์ดจบ สองสอง คู่นี้ก่อนเกมเขามองเบรเป็นต่อดูแล้วสูสีนะครับลองฟอร์ดมีแต้มเดียวก็จริงแต่ว่าก็แข่งน้อยกว่าเบรถึงสองนัดครับเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอครับซื้อสองมุมเชียร์ลองฟอร์ดทาวจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุปสามคู่นะครับชอบที่ไซปรัสสวีเดนและลองฟอร์ดทาวครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ